Hall of Heroes รอบนี้แจกของดี Abigail กลับสวัสดีพ่อพี่น้องชาวไทยนะครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการ Two Noobs Summoner Cast นะครับรอบนี้นะครับแจกของดีมากเลยนะครับ Abigail หรือว่าเจ้าปืนกลธาตุน้ำนั่นเองนะครับเป็นกลธาตุน้ำก็คือผมเคยทำในวิดีโอก่อนหน้านี้แล้วนะครับก็คือเอามาทำเป็นแบบรูปแบบของการทำทีมฟาร์ม แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่บอกได้เลยว่ามีแล้วถือว่าคุ้มมากๆเลยนะครับสำหรับเจ้าตัวปืนกลธาตุน้ำนะเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะครับสำหรับ status พื้นฐานนะครับของ Abigail หรือปืนกลน้ำนั่นเองนะครับเป็น monster สาย Attack นะครับผม HP อยู่ที่ 9,225 นะก็ถือว่าเป็นปกตินะฮะ Attack 736 นี่ถือว่าเยอะนะครับผม Defense ก็พอใช้ได้นะครับ Speed 103นะถือว่าสูงทีเดียวนะครับสิ่งที่มันเจ๋งเนี่ยของเจ้า Abigail เนี่ยตัวนี้ทำให้มันสามารถเป็นตัวที่เอาไว้ลงในมังกรก็ได้นะครับมังกร Necro ได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียว นั่นก็คือคุณสมบัติพื้นฐานของมันดังนี้นะครับท่าแรกไฟนะครับโจมตีศัตรู3ครั้งนะครับมีโอกาส 30% ที่จะลด Attack Bar 30%ด้วยนะครับก็ถือว่าถ้าเกิดว่าโดนเต็มๆ3ครั้งนะครับก็คือจะลด Attack Bar ได้ถึง 90% ถ้าเกิดว่าติดเอฟเฟกต์3ครั้งนะครับ ท่านี้ครับท่าที่2 Y shot เนี่ยท่านี้เจ๋งมากๆเลยนะครับเนี่ยมันคือการยิง 8 ครั้ง 8 ครั้งนี่คือถือว่าเยอะมากๆนะครับผมแล้วในการยิงแต่ละครั้งเนี่ยมีโอกาส 50% ที่จะทำให้เกิดเกราะแตกด้วย2 turn นั่นหมายถึงว่าถ้าโชคร้ายเนี่ยยิงพวกแบบนินไฟอะไรพวกนี้ถึงขั้นตายได้เลยนะครับเกราะแตกแล้วยิงซ้ำเข้าไปเพราะฉะนั้นตัวนี้เป็นตัวที่ถ้าทำ damage ได้ถึงขั้นสูงสุดจะดีมากๆนะครับถ้าอัพเต็มท่านี้โอกาสการเกิดเกราะแตกก็เพิ่มเข้าไปอีก 20% ด้วยทำให้โอกาสติดเกราะแตกสูงมากๆนะครับแล้วก็ลด cooldown ลง1 turn คือ3 turn นั่นเองนะครับท่านี้นี่เอาไว้ยิงไอ้เจ้าตัว Lich เจ้าตัวหัวบอสดัน Necro เนี่ยมันมากๆนะครับผมและท่าสุดท้ายนะครับ Fatal Extinctive Bullet นะครับท่านี้ก็คือยิงจรวดออกไปนะครับผมแล้วก็ท่านี้คือ สามารถที่จะลบ buff ออกจากเป้าหมายได้นะครับผมทั้งหมดนะครับแล้วก็โจมตีเพื่อลด Attack Bar กับฝั่งศัตรูทั้งหมดนะครับผม 70% ท่านี้ก็เอาไว้ตัดจังหวะได้ดีนะครับแล้วก็เอาไว้ฟาร์มได้ค่อนข้างดีด้วยนะฮะส่วนเนี่ยครับทีเด็ดของมันเนี่ยอยู่ที่ตัว Leader Skill ของมันนะครับคือการเพิ่ม Attack นะครับผม Attack Power นะครับให้กับ monster ที่ลง dungeon นะครับ 38% ซึ่งอันเนี้ยเรียกได้ว่าเป็นตัวที่ช่วยให้จบ dungeon ได้ดีขึ้นมากด้วยนะครับหลังจาก Awaken แล้วนะครับจะได้ท่า 3 อัปเกรดขึ้นมานะครับผมแล้ว rune ที่ผมแนะนำนะผมก็แนะนำเป็น Fatal นะทำเป็น damage ได้เยอะเลยนะครับผมแล้วก็ crit rate crit damage ตัวนี้นะครับเดี๋ยวเราเอามาลองลุยใน มังกรชั้น B10 กันนะครับก็หลักๆที่ผมก็จะใช้เนี่ยแหละครับลงในชั้นมังกร B10 นะครับก็เป็นตัวที่เรียกได้ว่าใช้แทนจกลมก็ได้นะแล้วก็ยังใช้ สำหรับ การลุยไปใน Necro ได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้กันนะฮะ เดี๋ยวผมจะเอาเจ้าตัวจักรไฟอีกตัวหนึ่งนะครับนี่ฮะเรียบร้อยแล้วเราก็ลงทีมนี้กันไปเลยนะครับเป็นทีมจักรบูมเต็มสูบนะครับผมแล้วก็มี abigail ไปด้วยนะครับ ปึ๊บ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 นี่ ตึมนะครับเห็นไหมว่ามันทำ damage ได้ค่อนข้างดีเลยนะครับ ตึ๊บเห็นไหมเนี่ยแล้วคือถ้า ไอ้เจ้าตัวท่า2ของมันเนี่ยมันทำให้เกิดเกราะแตกได้ง่ายมากด้วยนะโอกาสสูงมากทีเดียวจากการยิง8ครั้งนะครับนี่ฮะแจกผ้ายิงปึ้งนี่ครับ Exhaustive Bullet เห็นไหมอย่างรวดเร็วนะครับ ยิงอัดเข้าไปนะครับนี่ก็คือเมื่อตะกี้คือการยิงท่า1นะฮะ คือพอยิงท่า1ไปเสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะ มีความสามารถในการลด attack bar ด้วยนะครับ แล้วก็สามารถที่จะลบ buff ของบอสออกได้ด้วยนะฮะ นี่ก็ถ่ายไปเรื่อยคือถ่ายไปเรื่อยนะครับนี่เรียบร้อยแล้วนะฮะอันนี้ก็รอบแรกนะครับผม ก็ทีมนี้สามารถที่จะเอาไปลงกับไอ้เจ้า Cowgirl ที่เราใช้ใน BJ5 ได้ด้วยก็คือเอาไว้ลบ buff นะครับแล้วก็เจ้า Cowgirl BJ5 เนี่ยมันก็จะมีความสามารถในการลบ buff ใช่ไหมเดี๋ยวเรา ลองใช้ Cowgirl ของ BJ5 แปะเข้ามาด้วยก็ได้นะครับเดี๋ยวเราลองเอาอันนี้ใส่เข้าไปดูแทน เจ้าตัวจากน้ำก็ได้นะครับอย่างเช่น นี่ฮะอันนี้คือ Cowgirl BJ5 นะครับเดี๋ยวเราจะเอา Cowgirl BJ5 เนี่ยใส่เข้าไปด้วยนะครับเพราะว่า Cowgirl BJ5 เนี่ยมันเป็นตัวที่มันเอาไว้ถอด buff ได้ด้วยนะครับ นี่ก็เอาโจ๊กสาดเอาไอ้เจ้าตัวไพ่น้ำสาดเข้าไปนะครับแล้วก็ abigail ยิงตามเข้าไปเห็นไหมแป๊บเดียวก็สามารถสาดได้เร็วๆแล้วก็เลยต้องเน้น damage เยอะครับทีมนี้แล้วด้วย Leader Skill ของ abigail เนี่ยมันก็ช่วยทำให้การทำ damage ของทีมเนี่ยดีขึ้นด้วยนะครับ ปึ้งนี่ครับกวาดเข้าไปครับแล้วก็ไพ่น้ำก็ทำการสาดต่อ นี่ครับ1 2 3 abigail ยิงซ้ำตึ้มเข้าไปนะครับนี่เห็นไหมก็ผ่านได้อย่างรวดเร็วนะครับ เกาะแตกแล้ว ยิงเจาะเข้าไปอีกนะครับนี่ฮะแล้วก็ทำ damage ตามเข้าไปเร็วๆเลยนะฮะแล้วก็ถ้าเกิดติดปีกเนี่ยมันก็มีโอกาสที่เจ้า abigail เนี่ยมันจะสามารถที่จะลบ buff บอสได้ด้วยนะครับ แต่นี้ผมก็ทำ damage ดิบๆเข้าไปก่อนนะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บอัดเข้าไปนะครับ ตึมนี่เห็นไหมฮะก็ลบ buff บอสด้วยแต่อันนี้บอสตายไปก่อนแล้วนะครับ เดี๋ยวเราลองเอาไปลงใน Necro ใน Necro ก็เอาลงมันมากเลยตัวนี้นะครับ ถือว่าแจกได้ดีนะรอบนี้ผมชอบเลยนะครับเป็นตัวที่มันเอาไว้ใช้ประโยชน์ได้ค่อนข้างเยอะทีเดียว เดี๋ยวเรามาดูใน Necro B10 กันนะครับใน Necro B10 เดี๋ยวผมก็เหมือนเดิมนะครับเปลี่ยนตัวนี้เป็น Abigail นะครับ นี่ Abigail ครับผมใช้ได้ดีนะใน Necro นี่คือยิงบอสทีนี่บอสนี่ปลิ้นเลยฮะลูกตาถลนนะครับ นี่ครับปาไพ่ abigail ยิงปึ้งเข้าไปนี่อาจจะมีตัวเสริมอีกนิดหน่อยแต่ก็ยังถือว่าผ่านได้ดีนะครับ นี่ครับทำเกราะแตกแล้วก็อัดบอสเข้าไปเลยนะครับนี่1 2อัดเข้าไปนะครับ อย่างรวดเร็ว นี่ครับปึ๊บ ระเบิดเข้าไป เห็นไหม นี่บอส Necro นะครับเนี่ยเจอยิงเข้าไปทีเดียวเกราะสลายไปเลยนะครับ Necro ถึงกับร้องจากนะฮะโดนเข้าไปทีเดียวนะครับ เนี่ยแล้วก็เอาพวกจักรพวกบูมเนี่ยอัดเข้าไปถ้าคนที่ไม่มีจักรบูมเนี่ยหรือจริงๆแล้วมันจะมีอีกตัวหนึ่งที่มันน่าสนใจนะสำหรับไอ้เจ้าตัว ทีมที่เอาไว้ลง Necro เนี่ยนะครับอีกตัวหนึ่งที่ นิยมใช้กันก็พวกตระกูล Lich อะไรพวกนี้ Lich น้ำ Lich พวกตระกูล Lich น้ำ Lich ลมอย่างเงี้ยก็ช่วยได้นะครับถ้าเกิดไม่มีจักรบูมนะฮะ ก็นี่ก็ประมาณ40 กว่าวินาทีนะครับเดี๋ยวลองลงกันอีกรอบนึงก็เป็นตัวที่เอาไว้ฟาร์มได้ค่อนข้างดีแล้วก็มี leader skill ในการลง dungeon ด้วยนะครับ แพ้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 นี่ อัดเข้าไปแรงๆครับ1 2 3เล่งเข้าไปนะครับอัดเข้าไปแรงๆรัวๆนี่ฮะ มีจากบูมก็จะทำฮิตได้อย่างโหดเหี้ยมเลยทีเดียวนะครับ แพ้ ก็เป็นตัวหนึ่งที่เหมาะกับ rune Fatal นะทำ damage ได้ดีทำฮิตได้เยอะด้วยนะครับอะไรก็ตามที่ต้องใช้ฮิตได้เยอะเนี่ยบอกพี่แกเลยนะครับยิงที <laughs> เนี่ยฮะเห็นไหมยิง Necro ทะลุเลย Necro แทบร้องจากนะฮะเจอแบบนี้เข้าไปนะครับ abigail ฮะสอยก็ปึ๊ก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 นี่เสร็จแล้วครับแป๊บเดียวเท่านั้นเองนะครับ เรียบร้อย Leader Skill Dungeon เนี่ยเจ๋งมากเลยนะครับผม ก็นี่แหละครับ ก็เป็นรีวิวเร็วๆนะครับผมสำหรับ Abigail เป็น monster ตัวที่มีจุดเด่นด้านการเอาไปลงทีมฟาร์มได้ค่อนข้างดีด้วยนะครับ และอีกอย่างหนึ่งตอนนี้คือเจ้าตัว costume เนี่ยก็ใกล้เข้ามาแล้ว แล้วก็มีเจ้าตัวปืนกลอยู่ในนั้นด้วย ก็เป็นเชิงการค้าครับผม <laughs> ก็ถ้าเกิดว่าได้ Abigail มาแล้ว แล้วก็ซื้อ costume ให้เธอได้ก็ถือว่าโอเคนะครับ แล้วก็ เจ้าตัวนี้เป็นตัวหนึ่งที่แนะนำนะครับผมในการใช้ลงใน dungeon ที่เป็น มังกร Necro ได้ค่อนข้างดีนะครับ ใน arena ก็ถือว่าพอใช้ได้ แต่ว่าก็ต้องมีตัวที่แบบว่าคอยช่วยเหลือประคับประคองเธอด้วย เพราะว่าท่า3ของเธอเนี่ยจะใช้ได้ดีนะครับผมเมื่อเวลาที่ฝั่งศัตรูเนี่ยไม่มีปีกนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ Abigail หรือว่าปืนกลธาตุน้ำนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาคลิปที่ผมเคยทำไว้เกี่ยวกับการทำทีมเดียวแล้วลงได้ทุกที่มาใส่ไว้ด้านล่างด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe ตัวนี้ดีมากๆ อย่าลืมไปลอง Hall of Heroes เก็บกันมานะครับ ใช้ในทีมฟาร์มได้ดีนะครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย